สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว DX Flying Falcon Progrise Key นะครับผม ซึ่ง Progrise Key ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าชิ้นแรกที่จำหน่ายในหมวดของ Kamen Rider Zero One นะครับผม เอาง่ายว่ามันเป็นสินค้าที่ลงขายเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งก็นี่ ลูกเล่นก็เอาไปสแกนเล่นทางนี้ แล้วก็เอาไปใช้กับ M Shot Riser นะครับ จริงๆผมก็ยังไม่ได้ซื้อหรอก <laughs> มันไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่อยากดูเจ้า M Shot Riser ตอนนี้นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วในเนื้อเรื่องเนี่ย เจ้า Falcon น่ะจะถูกขโมยโดยเจ้าจีนนะครับผมเป็นเด็กที่ไม่ใช่ว่าเด็กสิเป็นเหมือน เจ้าฮิวเมเกียที่แตก Singularity แล้วมีความรู้สึกนึกคิดเป็นเหมือนเด็กนะครับผม ขโมยไปใช้และได้ทำการแปลงร่าง เป็น Kamen_rider_jin โดยการใช้ Force Riser นะครับผมซึ่ง หน้าตาก็เป็นเหมือนในคลิปที่แล้วเลย อย่างนี้นี่ สีฉูดฉาดมากนะครับผมแถมตาเบี้ยวๆผมชอบนะ ชอบดีไซน์มันอะแต่ผมไม่ค่อยชอบ character ที่มันดูเป็นเด็กไง มันดูปัญญาอ่อน <laughs> แต่ก็ต้องยอมรับแหละผู้กำกับแกพยายามทำให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผม เอ้าซึ่งหน้าตาของเจ้า Progrise Key นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ Flying Falcon นะครับผมน่ารักสุดๆไปเลยเนาะ แน่ๆๆมีสะบัดปีกให้ดูด้วย นี่น่ารักจัง โอเคครับผิดนะผิดไม่ใช่ มันอยู่ตรงนี้ต่างหากครับ นี่ อุ้ยกล้องสั่นนิดๆนะตกใจ นี่ ซึ่งก็สีชมพูนะผมก็ชอบสีชมพูนะครับผม มันน่ารักดี มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับใบหน้าผมเท่าไหร่นะอ่ะลองฟังเสียงกันดู เสียงแรกก็คือ Wing เสียงที่สองก็คือ Falcon Ability นะครับผมก็คือความสามารถของเหยี่ยวบินได้ Falcon แปลว่าเหยี่ยวป่าวะเดี๋ยวก็ขึ้นไว้นะครับผมขอโทษที่อ่อนนิดนึงนะเรามาเปิดข้างในดูครับนี่ก็จะเป็นโครงกระดูกเหล็กของเจ้า Falcon Cyborg นะครับผมเอ๊ะนกข้างหลังผมมันไม่ยอมนอนกันนะเนี่ย โอเคนะครับผมก็ เป็นชิ้นส่วนเสริมเฉยๆนะครับก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากนี่เจ้าหน้าตาตอนที่ ZeroOne ใช้นะครับผมชอบหน้ามันอะมันดูดุและโคตรเท่เลยนะ สุดๆอะ จริงๆผมชอบร่างนี้เกือบจะที่สุดแล้วนะ ไม่ติดว่าไอช่วงหลังๆมันไม่ค่อยได้ใช้คือไรเดอร์เนี่ย สมัยนี้นะครับมันจะเน้นขายแบบพวกของเสริมของเล่นแยกต่างๆนะครับแล้วพอช่วงหลังๆอ่ะมันจะไม่ค่อยใช้อะไรแบบนี้ไงมันจะไปใช้ร่างแบบร่างเสริมร่างพิเศษอะไรพวกนี้แทนอ่ะก็เสียดายนะลูกเล่นเยอะแต่ผู้กำกับแกไม่รู้ว่าจะยัดใส่ตรงไหนดีเพราะว่ายังไงก็ต้องมีร่างที่เก่งอยู่แล้วอะเนาะโอเคเรามาลองเล่นกับเจ้า Zero One Driver กันเลยนะครับผม อยู่นี่ไง โฟกัสหน่อยนะ นี่ Authorize
Fly to the sky! Flying Falcon! Spread your wings and prepare for a force.
โอ้ เสียงค่อนข้างที่จะเป็นเสียงภาษาอังกฤษล้วนนะ โอ้ผมชอบนะ มันแปลง่ายดี ลองมาใช้ท่าไม้ตายกันดูครับ มาลองใช้ท่าไม้ตายอีกแบบกันดู โอ้ย โชว์เท่เลย เฮ้ย อ้าว กดเข้าไป อุ้ยหน้าตานกน่ารักจังเลยนะ เฮ้ยน่ารักจริง จริงๆผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงนกนะ ตอนนี้ก็มีเยอะอยู่แหละ แต่นั่นแหละ ผมชอบเอามานอนด้วย เพราะว่ามันน่ารักดี ก็แค่นั้นแหละ เวลาผมขยับว่าผมก็จะ โอเคเนาะ นอกเรื่องไปเยอะละ มาลองใช้กับเจ้า นี่ดีกว่า Force Slicer นะครับ ซึ่งจะได้แปลงร่าง ซึ่งจะได้ทำการแปลงร่างเป็น Kamen_rider_jin นะครับผม มาลองเลย แหม เสียงเบาเหมือนเดิมเนาะ โอ้ เสียงดีไซน์อะไรต่างๆ ก็ยังเท่เหมือนเดิมนะ จริงๆ อุ้ย จริงๆผมค่อนข้างที่จะ ผมไม่รู้นะว่าระบบมันรวนหรือเปล่าหรือมันเป็นอะไร แค่สกินนิดหน่อยอ่ะ มันก็ดังละ นี่ไง เห็นไหม สกิดนิดหน่อยก็ดังละ โอเค ข้ามไปก่อน คือผมค่อนข้างที่จะชอบเจ้า Force Riser นะ คือมันเท่จริงๆ มันดุ ผมชอบอะไรที่มันดุดุดันอะยกเว้นเจ้ากรณีเจ้าเทาเซอร์นะ คือเทาเซอร์ผมซื้อมาเป็นตอนแรกเพราะผมสนใจดีไซน์มันเฉยๆ แต่ตอนนี้ผมก็เบื่อมันละ มาลองใช้ท่าไม้ตายกันดูครับ โอ้โห ก็ยังเท่เหมือนเดิมอะเนาะ แหม ไม่ได้อวยจริงๆนะเนี่ยไอ้เจ้า Force Riser เนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาใช้กับเจ้า อะไรนะ มันชื่อว่าอะไร Thousand Driver ป่ะ ค่อนข้างจืดๆหน่อยอะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมที่ดูภาคไทยหรือซับไทยนะอีกไม่นานก็น่าจะได้เจอแล้วแหละครับ ผมคิดว่าหลายๆคนไม่ค่อยชอบช่วง เสียงอีกละ ผมคิดว่าหลายๆคนน่ะ น่าจะไม่ค่อยชอบช่วงที่เจอกับ Trouser นะ แต่สำหรับผมผมชอบนะ มันเป็นเหมือนการที่เราได้ไปสำรวจอาชีพต่างๆของคนอื่นอะเอาว่าผมจะไม่ spoil เยอะกว่านี้แล้วกัน แต่ผมค่อนข้างที่จะชอบการแข่งขันพวกนี้เลย มา นี่ โฟกัสหน่อยนะ โฟกัสสิ โอเค Thousand Driver ดัมมี่ มา อุ้ย แค่นั้นจริงๆแหละ โอ้ ทำไมกล้องผมมันฉายแสงได้สวยแบบนี้วะเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะอวย ไม่นอนกันวะ ไม่ค่อยอยากจะอวยกล้องตัวเองเท่าไหร่นะเนี่ย โอเคครับ โอ้ย เดี๋ยวเราลองมาแปลงร่างให้ดูอีกรอบนะ ผมจะไม่ใช้เจ้า Thousand Driver แปลงร่างนะ เพราะว่ามันก็แค่เหมือนการใช้ skill หรือว่าพลังของ Progrise Key ที่เจ้า Thousand มันเสียบไปนะครับผม มาลองแปลงร่างอีกรอบดูนะครับ
Zero_one Driver. Authorize.
อะ แปลกๆ แป๊บนึงนะ
Zero_one Driver. Authorize.
เอ๊ะ ไม่มีเพลง แปลกๆ แป๊บนึงนะ ขอเอาใหม่ รู้สึกว่ามันจะบั๊กนิดหน่อยนะครับผม รีเซ็ตเสียงแป๊บนึง ปุ่มรีเซ็ตก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ รีเซ็ตปุ๊บ นี่ ดับเลย เอาใหม่ แหม
Progrise! Fly to the sky! Flying Falcon!
Spread your wings and prepare for a force.
ล้ำจริงๆ ล้ำจริงๆ อะไรนะ Fly to the sky Flying Falcon ก็นั่นแหละฮะ เสียงมันดู เอ้ย เสียงมันดูฟังรู้เรื่องนี้นะ ผมชอบ <laughs> มันเป็นภาษาอังกฤษล้วนอะ มา ลองอีกรอบกัน ปกติในเรื่องมันต้องโยนเนาะ เอ๊ะ มันเล่นอะไรกันตอนนี้เนี่ย เงียบ โอเค มา มันต้องโยน โยน ยิ่งห้ามยิ่งยุ ยิ่งห้ามยิ่งยุ เดี๋ยวค่อยหันกล้องไปให้ดูนะครับ เด็กพวกนี้มันดื้อ
Flying Falcon!
เสียงมันค่อนข้างที่จะเท่เกินหน้าเกินตาจริงๆอะแหละ เจ้า Force Riser เนี่ยไม่ได้แอบอวยเลยจริงๆนะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Flying Falcon Progrise Key นะครับผม ซึ่ง แหมดีไซน์มันโดนใจผมจริงๆเลยนะ ไอ้เจ้าร่างเนี่ย มันแหลมมันคมมันเฉียบเฉียวมันเฉียวจริงๆ แต่ เสียดายนะบทมันน้อยจนกระทั่งไอ้เจ้าจินเนี่ย <laughs> มันขโมยไป น่าจะอาทิตย์นี้แหละครับที่เจ้าจินจะได้แปลงร่างเนาะโอเคต้องรอดูว่าในเรื่อง ZeroOne นี่เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆฮะเพราะว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวกับ Ex-Aid เลยรับประกันความสนุกได้นะครับผมมาบอกลาเจ้า บอกลาด้วย น้องลูปัสนะครับผมนี่ <laughs> ไม่น่ารบกวนเวลามันนอนเลย อยากนอนเลยลูก น่ารักจริงๆจริงๆยังโตไม่เต็มที่นะนี่หัวยังเม่งๆอยู่เลย ลูติโน่ cockatiel นะครับ โอเค จะเป็นคลิปรีวิวของเล่นหรือว่ารีวิวนกวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเจ้าตัวการเสียงต่างๆนะ จริงๆผมถ่ายคลิปค่อนข้างดึกแหละ นกมันคงจะนอนกันหมดแล้ว อ่ะค่อยๆหันไปนะลูก แพนกวิน อะไรเหรอเจี๊ยบ นั่นนะมีเล่นกล้อง เอาจริงผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบเลิฟเบิร์ดนะ เพราะว่าหน้าตามัน <laughs> กวนตีนดี โอเคนะครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ติดเตียนตรงไหนได้ก็ติดเตียนนะครับ ใต้คอมเมนต์เลยครับผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ตอนนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ